ที่สุดของที่สุดกับ BENZ ML สองห้าศูนย์ CDI AMG BLUETEC เครื่องยนต์ดีเซล ปี สองพันสิบสี่ จดปี สองพันสิบห้า รถบ้านแท้ๆล้านเปอร์เซ็นต์ครับ รถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นป้ายแดงราคาเอื้อมไม่ถึงแน่นอน กับวันนี้เป็นมือสองที่ราคาโดนใจ รถถูกต้องตามกฎหมายประวัติดีมากๆ ขับขี่ดูแลสุดๆไปเลยนะครับคันนี้ใครสนใจ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดพูดคุยราคากันได้ เพราะที่นี่เป็นศูนย์รวมรถยุโรปที่ได้มาตรฐานนะครับ คันนี้จอดอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคนะครับ ใครสนใจรีบเลย ได้สีขาว รถสวยชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ครบมาเลยนะครับ คันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโล ย้ำเป็นไมล์แท้ๆครับ รถบ้านเดิมๆ ภายในใสกริบ ระบบ Paddle Shift Push Start ต่างๆ มีให้พร้อม Sunroof เต็ม คอนโซลภายใน สวยงามลงตัวที่สุด โอ้โหครับ ขับไปไหนสุดอลังการงานสร้างเลยคันนี้ ห้องเครื่องใสกริบเลยนะเพื่อนๆนะ มีบริการเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ให้อีกด้วย ยากง่ายอย่างไรมาคุยกัน คันนี้ rare item สุดๆ ไม่มีอีกแล้วกับราคาแบบนี้นะฮะ ประหยัดเงินไปหลายล้านเลยนะครับ โอ้โหครับ ได้ซื้อในราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รีบจัด ใครสนใจคันนี้แรงเต็มระบบ เครื่องยนต์ดีเซลแท้ๆเลย สนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ พร้อมนัด พร้อมจบ พร้อมจัดไฟแนนซ์มาด่วน